สวัสดีค่ะ ชื่อปอลลี่ค่ะดิฉันจะมารีวิวสินค้า ซึ่งเป็นแป้งค่ะ แป้งนี้นะคะเป็น The Rich ธนาคาร Power ค่ะ เป็นแป้งที่ดิฉันใช้เป็นประจำเลยค่ะ ใช้ไปทำงาน ใช้ไปเที่ยว ใช้ไปสังสรรค์กับเพื่อนค่ะ ซึ่งสรรพคุณของแป้งนี้นะคะ คือใช้ ควบคุมความมันค่ะ ดูเรียบเนียน ดูกระจ่างใส และที่สำคัญนะคะปกปิดรูขุมขนได้ด้วยค่ะ ซึ่งแป้งนี้นะคะ วิธีการใช้ก็ใช้ง่าย ๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เทบนฝ่ามือค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ แป้งนี้จะดูเรียบเนียนมากเลยค่ะ ดูผิวแป้งค่ะ เรียบเนียนมากเลยค่ะ วิธีทานะคะก็ง่าย ๆค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ หน้าเราจะดูเรียบเนียนดูกระจ่างใสทันทีค่ะ และแบบที่สองนะคะ ลืมบอกไปค่ะ แป้งนี้สามารถพอกหน้าได้ด้วยนะคะ พอกหน้าง่าย ๆ มากเลยค่ะ ก็คือเทบนฝ่ามือเหมือนเดิม แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยนี่คือแก้วน้ำฉันนะคะ นี่ แล้วก็จะแบบคนกวนๆนิดนึงค่ะ ให้มันแบบอันนี้ จากนั้นเราก็แบบประกบ อย่างนี้อย่างนี้ค่ะ อันนี้สามารถพอกหน้าได้ด้วยนะคะ ทำให้แบบว่าเออหน้าเราดูกระจ่างใส พอกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ และดิฉันขอจบการรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย